Welcome back to Healjaimai Channel ค่ะทุกคน วันนี้เราจะมารีวิววิชาที่เรียนในปี 2 เทอม1กัน ซึ่งเราจะขออนุญาต break down เป็นแบบคลิปละวิชาแล้วกัน แล้วเดี๋ยวจะทยอยโพสนะคะ ไม่งั้นคลิปมันจะยาวมาก โอเค วิชาแรกวันนี้ที่เราจะพูดกันก็คือ Character and Concept Design จะเป็นวิชาวาดรูปค่ะ Digital Drawing อีกแล้วนะคะ ซึ่งวาดรูปทั้งเทอมเลย ตอนเรียนเนี่ย อาจารย์ก็จะสอนวาดแบบ gesture figure หุ่นต่างๆ วิธีวาดผม วิธีวาดแบบ face emotion เทคนิคแบบ create character ผ่านการ outside in ไหมหรือว่า inside out อะไรเงี้ย มีวาด silhouette design ด้วย มีแบบ shape language เป็นยังไง แต่ละ shape สื่อสารถึงความรู้สึกแบบไหนนะคะ แล้วก็มีสอนวาด environment design interior concept art prop design cinematic shots แล้วก็ storyboard รวมถึง color key นั่นเอง ซึ่งตัว final project หรือ midterm เนี่ย คือเราจะทำแบบลากยาวไปเลย โดยที่อาจารย์เขามี brief ให้ทำ character ที่ based on จากหนังหรือการ์ตูนอะไรก็ได้ที่เป็นธีม fairy tale นะคะ แล้วก็แบบมา adapt ให้เข้ากับ character ของเรา ซึ่งส่วนตัวเราเองอะเราเลือกเรื่อง Alice in Wonderland มีใครเคยดูไหม แล้วก็เปลี่ยนมาเป็น character ของเราเองชื่อ Dreamy นะคะ ก็เลยเป็นเรื่อง Dreamy in Wonderland นั่นเองมาโอเค ซึ่งอันนี้ก็คืองานเรานะคะน่ารักไหม แล้วก็อย่างแรกเลยคิดคอนเซปต์ให้กับงาน เราก็จะคิดว่า เออ เราอยากทำเรื่องอะไรเนาะ ซึ่งเราได้เป็นคอนเซปต์ imagination as a journey of self discovery ก็คือจินตนาการอะมันทำให้เราค้นพบตัวเราเองเนาะ แล้วก็มี character story ยังไงบ้าง แล้วก็มี reference มีsketch character มีแบบ render แล้วก็ develop มาเป็นแบบ color study เป็น facial expression emotions ต่างๆ หน้าตา character เราจะเป็นยังไง turn around รอบตัวด้วยไม่ได้แบบ <laughs> มีแค่หน้าตรง แล้วก็มี silhouette แล้วก็ใส่ personality แบบ strength weakness ลงไปนะคะ ว่าแบบ character เรามีนิสัยเป็นยังไงแล้วก็นอกจาก character หลักก็จะมีแบบ character sidekick ที่เป็นเพื่อนๆของน้อง Dreamy ด้วยเนาะ ซึ่งเราก็ออกแบบเป็นแบบน้องเครื่องเขียนที่มีชีวิตค่ะ แล้วก็มี environment design นะคะ อย่างนี้ แล้วก็มี scale check มีแบบ brainstorm idea ว่าแบบสถานที่หลักของเราจะให้เป็นอะไร มีเรื่องราวยังไง ก็ใส่ storytelling เข้าไป อันนี้เราทำเป็นแบบ กล่อง butterfly box นะคะ คล้ายๆกับ Polly Pocket อะที่เป็นของเล่น มีใครรู้จักไหม คือมันน่ารักมาก แต่ว่าอันเนี้ยมันเป็น shape แบบผีเสื้อ ก็เลยมีความ วาดยากขึ้นนะคะ ต่อต่อต่อ ก็จะเป็น prop design ปึ๊บ อันนี้ prop หลักนะคะ แล้วก็ scene reference ของเรื่องเรา แล้วก็อันนี้ my favorite scene เฉยๆนะคะ นี่เป็น storyboard แบบขาวดำ แล้วก็อันนี้เป็นแบบสี อันนี้คือแบบ เลือกซีนหลักๆมา แล้วก็ทำ color key ให้มันมีความแบบ มีความ emotional มากขึ้นนะคะ แล้วก็อันนี้คือ main character main sidekick main prop main environment แล้วก็ main scene นะคะ และนี่ก็คือ final design เดี๋ยวเราจะขึ้นภาพให้ทุกคนดู คือมันเยอะมากแบบทำตั้งแต่ mid term จนถึงแบบ final เลย แล้วคือมีวิชาอื่นด้วย โอเค เราจะมาเล่า story ให้ทุกคนฟังละกัน อันนี้ก็คือเรื่องราวของ น้อง Dreamy นะคะ เด็กสาวที่ใฝ่ฝันว่าจะเป็นศิลปินกำลังวาดรูปอยู่ในห้องตัวเองนะคะ แล้วก็ เธอเป็นคนที่ ไม่ค่อยพอใจในผลงานของตัวเองสักเท่าไหร่ เพราะมักจะเผลอไปเปรียบเทียบกับคนอื่นบ่อยๆ แล้วอยู่มาวันหนึ่งแสงมันก็ ฉายออกมาจากภาพวาดของเธอ แล้วเธอก็หลุดเข้าไปในภาพวาดตัวเองนะคะ คือเราชอบซีนนี้มาก เพราะว่าแบบ มันเป็นซีนที่น้อง Dreamy กำลังตกลงไปใน Wonderland แล้วมันเหมือนแบบเป็น map ที่เห็นทุก spot ในภาพภาพเดียวอะไรอย่างนี้ แล้วก็น้อง Dreamy ก็ได้พบกับเพื่อนๆ sidekick นะคะ เราตั้งใจให้แบบเพื่อนๆเขาเป็นเครื่องเขียน เพราะว่า น้อง Dreamy ก็แบบใฝ่ฝันจะเป็นศิลปินนักวาดอะไรอย่างนี้ใช่ไหม อันนี้ก็คือของที่คุ้นเคย ในห้องของน้อง Dreamy เลย แต่ว่าเพียงแค่ว่าเนี่ยมีชีวิต และทีนี้ น้อง Dreamy ก็ สงสัย <laughs> เราจะตั้งยังไงให้ทุกคนเห็นหมดดี ทีนี้น้อง Dreamy ก็จะสงสัยว่าแบบ ฉันมาทำอะไรที่นี่ แป๊บนึงนะ <laughs> อย่างนี้ดีขึ้นไหม เออ ปึ๊บ ปึ๊บ อ้าว อ๋อ ฝั่งนี้เหรอ โอเค แล้วก็ไปยังสถานที่ต่างๆนะคะ ปึ๊บ เป็นแต่ละสถานที่ก็จะเป็นสถานที่ที่น้อง Dreamy จะได้เรียนรู้เผชิญหน้ากับแบบความกลัวในใจของตัวเอง การเปรียบเทียบกับคนอื่นหรืออะไรต่างๆนะคะ แล้วก็มาถึง spot สุดท้ายก็คือ Butterfly Box อย่างที่บอก เปิดออกมาก็จะเป็นงี้เลย แล้วก็จะแบบ มีหลายห้องนะคะ อันนี้เป็นห้องถ่ายรูป มีห้องวาดรูป มีห้อง sculpture แล้วก็มีห้องสมุด ปึ๊บ เวลาน้อง Dreamy มีปัญหาอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมี sidekick คอยช่วยให้กำลังใจนั่นเอง แล้วน้อง Dreamy ก็ ผ่านพ้นการแบบทำงาน art ต่างๆมา แล้วก็ลงมาข้างล่างนะคะ แล้วก็พบกับtreasure box หรือแบบกล่องสมบัติกับกุญแจอยู่ <coughs> แล้วก็ไข แล้วแทนที่ข้างในจะมีสมบัติแบบเงินทองต่างๆมากมาย เธอกลับพบเจอแค่กระดาษโน้ตเล็กๆใบเดียวม้วนอยู่ แล้วในข้อความนี้ก็คือ <coughs> แล้วมึงแล้วคนเสียง <coughs> โอเค กลับมาแล้ว ในข้อความนี้ก็คือ What has always been wonderful has not been perfect art, but your love of them, even when they are imperfect. Love to all artists นะคะ มันก็คือข้อคิดของเรื่องนี้เลยว่าแบบ สิ่งที่แบบมหัศจรรย์อะไม่ใช่ งานอาร์ตที่สมบูรณ์แบบ แต่มันคือความรักที่เรามีต่องานงานนั้น ถึงแม้มันจะไม่สมบูรณ์แบบก็ตาม อันนี้มันคือข้อความที่เราอยากจะแบบ ให้กับทุกๆคนมาตั้งแต่ต้นนะคะ เราตั้งใจว่าเราอยากทำงานอะไรก็ได้ที่ สามารถให้กำลังใจคนที่เป็นนักเรียนออกแบบด้วยกัน แล้วก็แบบศิลปินนักวาด หรือคนที่อาจจะยังไม่เป็นศิลปินนักวาด แต่ว่ามีความฝันแบบนั้นนะคะ หรืออีเวนแบบไม่ใช่ในสายศิลปะ ก็อยากจะให้ทุกคนเรียนรู้ที่จะแบบรักแล้วก็ภูมิใจในผลงานของตัวเอง ในความพยายามของตัวเอง แล้วก็แบบไม่ไปเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นนั่นเอง นี่ อันนี้ก็คือข้อคิดเนาะ แล้วน้อง Dreamy ก็แบบอ่านแล้วก็ซึ้งใจร้องไห้ แล้วก็แบบมี น้อง sidekick เพื่อนๆเป็นกำลังใจอยู่ แล้วทุกคนก็ค่อยๆหายไป กระดาษก็ค่อยๆเรืองแสง แล้ว Dreamy ก็กลับมาสู่โลกแห่งความเป็นจริงค่ะ แล้วเขาก็ได้พบว่า เอ้ย ภาพวาดเนี้ยมันถูกต่อเติมไปตามแบบ เรื่องราวที่เขาไปเจอใน Wonderland นั้นมาเลย แบบชีวิตจริงเขาไม่ได้วาดมาถึงตอนนี้ คือตอนต้นเรื่องมันแบบยังไม่มีdetail ขนาดนี้อะไรเงี้ย มันก็เป็นแบบเหมือน magic moment และสุดท้ายน้อง Dreamy ก็มีความมั่นใจในการแบบ ทำตามความฝันของตัวเองต่อไปนะคะ จบแล้วคือมันเป็น เรื่องสั้นประมาณนี้เลย และที่เราอยากมาแชร์ก็คือ งานเนี้ยค่ะ มันเป็นแค่หนึ่งวิชาใช่ไหม แต่ว่าช่วง midterm กับ final อ่ะ มันมีหลายวิชามาก แล้วสเกลในการทำงานก็ค่อนข้างที่จะแบบเยอะ ค่อนข้างที่จะหนัก อัดชนกัน deadline อะไรเงี้ย ซะเยอะมากๆ แล้วเราเป็นเด็กดีไซน์ใช่ไหม คือเราทำงานส่งเป็นหลักเลย เราไม่แทบมีสอบนะคะ ฉะนั้นมันก็เลยอาจจะ ยากในการแบบบริหารจัดการเนาะ วันนี้เราเลยจะมาแชร์ trick สำหรับวิชานี้ว่าแบบ ถ้าทุกคนใครในที่นี้เป็นแบบ นักเรียนออกแบบเหมือนกัน หรือว่า ทำงานที่ไหนอะเรามีเทคนิคที่จะแบบ ลดภาระของตัวเองได้ยังไงบ้างเนาะ ซึ่งของเราเลยอะขั้นตอนแรกคือการแบบ มี concept idea ที่แข็งแรง แบบเราจะคุยกับอาจารย์ให้เคลียร์ที่สุดเลยว่า concept นี้ผ่านไหม แล้วถ้าอาจารย์เคาะปุ๊บอะเราก็จะได้แบบทำงานต่อได้ง่ายนะคะ แล้วก็ทุกๆครั้งที่แบบดีไซน์มันจะมีการแบบ feedback ในแต่ละ week อยู่เรื่อยๆอยู่แล้ว ทางที่ดีนอกจากที่แบบเราจะปรับอะไรบ้างอะเราก็คุยกับอาจารย์ต่อด้วยว่าแบบ plan ในอนาคตของเราเราจะทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้ อาจารย์เห็นด้วยไหมคะ อยากให้แก้ยังไง คือยิ่งคุยเยอะยิ่งคุยให้ละเอียดอะมันก็จะลดภาระในการแก้ในอนาคตได้มากขึ้นนะคะ แล้วก็เราตั้งใจทำเป็นสไตล์แบบการ์ตูนตั้งแต่แรก เพราะว่าส่วนตัวเราไม่ได้ถนัด anatomy ขนาดนั้น ไม่ได้เป๊ะ เราก็เลยแบบคุยกับอาจารย์ว่า เอ๊ะแล้วหนูจะทำยังไงดี อาจารย์ก็บอกว่า ก็วาดหัวให้มันโตๆไปเลยวาดเท้าให้มันใหญ่ๆ แบบ anatomy ไม่ต้องเป๊ะตามความเป็นจริงได้ ให้มันดูแบบการ์ตูนได้นะคะ อันนี้ก็คือแก้ปัญหาได้ แล้วก็ด้วยความที่แบบเราดีไซน์ให้มัน simple เนาะ แล้วเดี๋ยวเราไปเพิ่มลูกเล่นเอาตรงแบบ detail อื่นๆกับ story เอาแทนอะมันทำให้เราทำงานได้แบบเร็วขึ้นมากๆ แบบ อันนี้มันก็แล้วแต่คนชอบบางคนอาจจะอยากลงแสงเงาเยอะๆ ก็ไม่ผิดถ้าแบบชอบแล้วก็ทำทัน <laughs> มีเวลาอะไรเงี้ย แต่อย่างเราอะเราจะไม่ได้เป็นสายแบบ วาดรูปจ๋าหรือแบบ realistic อะไรเงี้ย เรารู้สึกว่าประมาณเนี้ยโอเค แล้วก็ อย่างอันเนี้ยจริงๆแล้วมันคือแบบเป็น process ในการสเก็ตหา main spot ที่เราจะเอาไปใช้อันเดียวนะคะ แต่ว่าให้สเก็ตมาแบบ 10 อัน แต่สุดท้ายแล้วอ่ะเราก็ไม่ได้ทิ้งอันไหนไป เราก็ยังใช้ทั้ง 10 อันอยู่ในเรื่องราวของเรา มันแล้วแต่ด้วยว่าแบบเรื่องราวของคนอื่นอ่ะ เขา ใช้อะไรแบบเล่าเรื่องอะไรอะไรเงี้ย อย่างเรื่องของเราอ่ะคือมันยังเป็นเกี่ยวกับ map ฉะนั้นสถานที่ที่แบบเราเคยสเก็ตไว้อ่ะเราไม่ได้ทิ้ง เราไม่ได้แบบส่งแล้วเสร็จ แต่ว่าเราเอามาใส่ในงาน final ต่อได้ ฉะนั้นมันคือแบบประหยัดแรงไปมากๆ ส่วนในเรื่องของมุมกล้องนะคะ ก็ เท่าที่ทุกคนเห็นเดี๋ยวจะขึ้นภาพชัดๆไว้ให้ คือตอนต้นเรื่องกับท้ายเรื่องอะด้วยความที่มันเป็นเรื่องแบบ reality คือแบบความเป็นจริงของน้อง Dreamy ใช่ไหมคะ เขาจะอยู่ในห้องนี้อยู่แล้วอะฉะนั้นมันคือฉากเดิมเลยตอนต้นเรื่องกับท้ายเรื่อง ซึ่งอันนี้เราตั้งใจนะ เราตั้งใจให้มันเหมือนกับแบบ หนังเท่ๆหลายๆเรื่องที่เราดูในซีรีส์อะไรเงี้ย คือตอนต้นเรื่องกับตอนเปิดเรื่องอะกับท้ายเรื่องมันจะเป็นฉากเดียวกันเดะเลยสถานที่เดิมเดะเลย แต่แบบข้อคิดหรือเรื่องราวต่างๆ ความรู้สึก character มันเปลี่ยน แล้วเรารู้สึกว่ามันเป็นเสน่ห์ของการทำหนังการเล่าเรื่องอะไรอย่างงี้มากๆ เราก็เลยเอามาใช้นะคะ และอีกข้อดีหนึ่งก็คือมันประหยัดแรงในการวาดรูปไปเยอะเลย คือเราวาดแค่แบบทีเดียวอะไรเงี้ย แก้นิดเดียวก็ได้ไปแล้วตั้ง 4 เฟรมนะคะ หรืออย่างอันเนี้ยก็คือแค่ไอ้รูปแรกเลยอะฉากแรกในเรื่องอะที่เป็น close up ภาพวาดผีเสื้อใช่ไหมคะ มันก็คือ close up ของภาพที่2 ฉากที่2เลย เราไม่ได้วาดใหม่เลย ฉะนั้นมันทุ่นแรงไปได้เยอะมากๆ แล้วอย่าง ซีน ที่2กับซีนที่4 เอ้ยซีนที่3กับซีนที่4 ก็แทบจะคล้ายเดิมเลย คือแก้น้อยมาก แล้วแบบซีนที่เป็นสถานที่ในช่วง Wonderland ใช่ไหมคะ เราก็ close up มาจากแบบ map หลักอันเนี้ย ที่บอกว่าเป็น favorite scene เหมือนกัน ฉะนั้น basically มันคือการเล่นกับมุมกล้อง แล้วเราไม่ได้วาดใหม่ ทุกคนนึกออกปะคือเราแก้แค่แบบ จุดที่มันไม่ชัด แล้วก็วาดใหม่แค่บางส่วนนะคะ หรืออย่างแบบตัว butterfly box ที่แบบ close up เข้าไปอันเนี้ย ก็ไม่ได้วาดใหม่เหมือนกัน คือ <laughs> แล้วก็มีซีนซ้ำอีกที่เป็นน้อง Dreamy อ่านจดหมายใช่ปะคือมันเลย ทุ่นแรงเราไปเยอะมากๆ เทคนิคคือ less is more ทำน้อยแต่ว่าทำให้มันดูเยอะอะทำให้ภาพรวมมันดูเสร็จอะแต่ว่าจริงๆแล้วเราไม่ได้ใช้แรงเยอะในการทำงานนะคะ อันเนี้ยคือแบบ work มากๆ แล้วเราแบบใช้กับหลายวิชามาก เดี๋ยวไว้จะมาแชร์ในคลิปถัดๆไปของวิชาอื่นนะคะ โดยรวมก็ประมาณนี้เลย คือแบบ ขอบคุณมากๆที่แบบ ใครมาดูมาสนใจคลิปเรานะคะ เรารู้สึกดีนะ ถ้าเกิดว่าแบบได้มีเพื่อนดีไซน์ดูคลิปไปด้วยกันอะไรเงี้ย หรือไม่ใช่เพื่อนดีไซน์ก็เข้ามาดูได้นะคะ มีเทคนิคอะไรที่อยากจะมาแชร์อีกเยอะเลย งั้นเดี๋ยวไว้มาเจอกันคลิปหน้าเนาะ คลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย